สวัสดีค่ะสำหรับสาลี่ติวให้ในวันนี้นะคะสาลี่จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ phrasal verb ค่ะ หลายๆคนอาจจะงงว่า phrasal verb คืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะมันมาจากคำว่า phrase นะคะ phrase ตรงนี้มันจะแปลว่าวลี วลีก็คือกลุ่มคำใช่ไหมคะ ที่มันมีมากกว่าหนึ่งคำนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมาเรียนกัน verb ตัวนี้เนี่ย มันจะประกอบไปด้วย main verb นะคะ บวกกับสิ่งแรกเลยก็คือมันจะต้องตามด้วย preposition นะคะ preposition หรือคำบุพบทนะคะ หรือถ้าเราไม่เจอ preposition กริยาตัวนั้นก็อาจจะตามด้วย adverb ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอกริยาบวกด้วย preposition บุพบท หรือ adverb หรือคำวิเศษเนี่ยนะคะ ตัวเหล่านี้จะเรียกว่ากริยาวลีค่ะ หรือว่า phrasal verb นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักมันในอีกชื่อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ two word verb นะคะ เราจะเรียกแบบนี้ก็ได้ หรือจะเรียก phrasal verb ก็ได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกเลยค่ะ ถามว่า phrasal verb จำเป็นไหมนะคะสาลีบอกได้เลยว่ามันจำเป็นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะไปสอบที่ไหนก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าสอบภาษาอังกฤษจะต้องเจอ phrasal verb แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้สาลีจะมาสอนชุดคำแรกก็คือกริยาคำว่า come นะคะ พร้อมแล้วมาลุยกันเลยค่ะสำหรับคำว่า come เนี่ยนะคะ มันจะเฉยๆตัวมันเองเนี่ย มันแปลว่ามาถูกไหมนะคะ แต่พอมันมี back อย่าง back ตรงนี้มันคือ adverb ค่ะนะคะ มันจะไม่ได้แปลว่ามา และไม่ได้แปลว่า back ที่แปลว่าหลัง ไม่ได้แปลว่ามาหลังนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะ create ความหมายใหม่ขึ้นมาเลย นี่คือความยากของ phrasal verb และเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ โอเค ในเมื่อมันมีความหมายใหม่ขึ้นมาอย่างคำว่า come back เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่า to return คือกลับมา ถ้าหลายๆคนเคยฟังเพลง มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า baby come back to me come back อย่างเงี้ยนะคะ เห็นว่า คือตรงนี้แปลว่ากลับมาที่รักกลับมานะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ He didn't come back home till 5 นะคะ He didn't come back home till 5 ทุกคนสังเกตคำนี้นะคะคำว่า till หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าคำว่า until นะคะ มันก็จะมีอีกรูปหนึ่งก็คือคำว่า till แปลว่าจนกระทั่งได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งรู้ศัพท์เยอะเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์กับเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ He didn't come come เป็นกริยาแท้นะคะ เป็น verb แท้ ในการเรียนภาษาอังกฤษหา verb แท้ให้เจอ ถ้าหา verb แท้เจอทุกอย่างจะง่ายมากนะคะ ในเมื่อ come เป็น verb แท้ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราทำเป็นประโยคปฏิเสธหรือคำถาม เราจะต้องเอา verb ตัวหนึ่งเข้ามาช่วย นั่นก็คือ verb to do นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นปัจจุบันก็ใช้ do หรือไม่ก็ใช้ does นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอดีต เราก็เปลี่ยน do does เป็น did นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นปฏิเสธ เราก็เติม not เข้าไป รูปย่อของมันก็คือ didn't นั่นเอง โอเคนะคะคำถามหรือปฏิเสธจะต้องใช้ verb to do มาช่วยเสมอเลยนะคะ ตัวนี้มาช่วยเสมอเลยนะคะ โอเค เยี่ยมมาก คราวนี้มาดูอีกคำหนึ่งค่ะ come in come แปลว่ามา in แปลว่าใน เฮ้ย แปลว่าอะไรวะมาในนะคะ คำนี้แปลว่า to enter เข้ามาข้างในจำแบบนี้ก็ได้ เข้ามาข้างในนะคะ มาดูประโยคกัน Come in please don't wait out in the rain นะคะ ตรงนี้ตัดรถไฟทิ้งนะคะ <laughs> เกินเกินนะคะ Come in please don't wait out in the rain เข้ามาเหอะ อย่าไปตากฝนอยู่เลย อย่าไปตากฝนอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะคะ เข้ามาข้างในเถอะนะคะ สังเกตคำนี้ค่ะ คือคำว่า don't นะคะ เห็นคำว่า don't ไหม don't เนี่ย มันแปลว่าอย่านะ อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำกิริยาตัวนั้นนะคะ อย่านะ หรือแปลว่าห้ามก็ได้ ห้ามนะคะ มักจะบวกด้วยอะไร มันจะบวกด้วยกิริยาช่องศูนย์เสมอเลยนะคะสาลี่อาจจะเรียกที่มันต่างจากตำรานิดนึง แต่ว่าทุกคนฟังปุ๊บก็จะเข้าใจเลยนะ กิริยาช่องศูนย์คือกิริยาที่ไม่ต้องผันตามประธานเลย ไม่ต้องเติม ed นะคะ ไม่ต้องเติม ing นะคะ ไม่ต้องเติม es ไม่ต้องเติม s เลยนะ นี่คือกิริยาช่องศูนย์ ภาษาอังกฤษเราจะมีอยู่อีกคำหนึ่งค่ะ เราจะเรียกกิริยาช่องศูนย์ตัวนี้ว่า infinitive นะคะ นี่เลยคำนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าต่อไปนี้สาลีจะเรียกมันว่ากิริยาช่องศูนย์ละกันนะคะ นี่ไง เพราะฉะนั้นคำว่า wait จึงไม่ต้องเติมอะไรเลย เพราะมันอยู่หลัง don't don't wait out in the rain นะคะ come in เข้ามาข้างใน โอเคคำที่2จบไปแล้วนะ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะสำหรับคำต่อไปคำว่า come on แต่เวลาเราออกเสียงค่ะ มันจะเชื่อมเสียงกันแบบนี้นะ มันก็จะกลายเป็น come on come on นะคะ มี 3 ความหมายด้วยกันค่ะสำหรับความหมายแรกนะคะ ก็คือ เร่งให้เขาทำอะไร tell someone to hurry นะคะ ยกตัวอย่างเช่น come on we'll be late come on we'll be late นะคะ เห็นปะมาเหอะรีบๆเข้า สายแล้วนะคะ หรือความหมายที่2ค่ะ ใช้เป็นคำที่เอาไว้แสดงว่าฉันรู้นะว่าเธอจะพูดว่าอะไร อย่ามาหลอกฉันซะให้ยากอะไรแบบนั้น คือรู้กันนะคะ ยกตัวอย่างนะ Oh come on don't lie come on don't lie โอ้ยขอเฮ้ยอย่ามาโกหกกันเลย ฉันรู้นะฉันอ้าปากก็เห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วนะคะมาดูความหมายที่ 3สำหรับคำว่า come on นะคะ ก็คือการให้กำลังใจหรือว่าผลักดันให้ทำบางอย่าง เช่น come on you can do it เอานะ ลองดูนะ เธอทำมันได้อยู่แล้วแหละนะคะ และนี่ก็คือ 3 ความหมายของคำว่า come on นะคะ ทีนี้มาดูคำที่ 4 กันค่ะ come out นะคะ come แปลว่ามา out แปลว่าอะไรคะ ข้างนอกใช่ปะ มันไม่ได้แปลว่ามาข้างนอกนะคะ come out มันแปลว่าความหมายที่หนึ่งเลยค่ะ มันแปลว่าเผยออกมา เผยออกมานะคะ เปิดเผยออกมา เป็นที่ร่วงรู้นะคะ เป็นที่ล่วงรู้ ไม่ใช่ร่วงรู้ <laughs> close แปลว่าปิดใช่ปะ dis แปลว่าไม่ ไม่ปิดก็ทำไมคะ ก็เปิดไงนะคะโอเคนะ เช่น the truth will come out one day adjective ของคำว่า truth คือคำว่า true นะคะ มันคือรากเหง้าเดียวกันจำไว้ด้วยกันเลยนะคะ The truth will come out one day สักวันความจริงจะต้องปรากฏ ความจริงจะต้องออกมาข้างนอกนะความจริงจะต้องปรากฏออกมา จะต้องเปิดเผยออกมาเห็นไหมคะอันนี้ข้อหนึ่งนะ ความหมายข้อที่สองค่ะ ก็คือ to be published นะคะ แปลว่าถูกตีพิมพ์นะคะ ถูกตีพิมพ์ ยกตัวอย่างเช่น When is the new edition coming out? ฉบับใหม่จะออกมาเมื่อไหร่หรอ เมื่อไหร่จะออกมาสักทีนะคะ ถาม when ตอบเวลานะคะ เมื่อไหร่ โอเคไหมนะคะ เยี่ยมมาก ทีนี้เรารู้จัก come out แล้ว ในเมื่ออะไรมันออกมาข้างนอก ถ้าเกิดว่าใช้กับความจริง มันคือความจริงออกมาข้างนอกคือความจริงเปิดเผยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับสื่อสิ่งพิมพ์หนังสืออะไรอย่างเงี้ย หนังสือพิมพ์นิตยสาร มันออกมาข้างนอกเมื่อไหร่ก็คือมันออกมาให้สาธารณชนอ่านเมื่อไหร่คือมันได้รับการตีพิมพ์นะคะ โอเคนะ ทีนี้มาดูคำที่ 5 ค่ะ come over คำนี้จำเลย ดอกจันเลยค่ะ คำนี้เจอบ่อยมากๆ come over แปลว่ามาเยี่ยม หรือ to visit someone มาเยี่ยม จะใช้คำว่า visit ก็ได้นะ เห็นไหมสาลี่พยายามจะเอาภาษาอังกฤษที่เป็นความหมายเหมือนเนี่ยนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า synonym มาด้วย เพราะจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเรียนแล้วก็จะได้เทคนิคพิเศษไปด้วย คือจะได้ความหมายอื่นๆในภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ยิ่งรู้ศัพท์เยอะเราก็จะยิ่งได้เปรียบ มาดูค่ะ come over. Do you want to come over on Saturday night? เธออยากจะแวะมาไหม อยากจะมาเยี่ยมฉันไหม อยากจะแวะมาไหม วันเสาร์ตอนกลางคืนนะมาไหมนะคะ เออ นะคะ เห็นปะอันนี้คือ come over ทีนี้มาดูคำต่อไปค่ะ คำว่า come to come แปลว่ามา to แปลว่าไปยังใช่ปะเป็น preposition ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ come to เนี่ย มันอาจจะหมายความว่า come to ที่แปลว่าไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็ได้ เช่นบอกว่า Do you want to come to his house? Do you want to come to his house? คุณอยากจะไปที่บ้านของเขาไหม เขานี่คืออีกคนนึงนะที่เป็นผู้ชายนะคะ Do you want to come to his house? อันนี้ได้ แต่ถ้าข้อสอบมันออกง่ายๆแบบนี้ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอในอีกบริบทหนึ่งอย่างเงี้ย อย่าง come to แบบเนี้ยนะคะ มันหมายความว่ารู้สึกตัวก็ได้นะ หรือ to become conscious ก็ได้ ยกตัวอย่างประโยคมาดูกันค่ะ When she came to อันนี้คือเป็นกริยาช่องสองของคำว่า come นะ When she came to, she was lying on the floor with a golden ring in her hand นะคะ เมื่อเธอรู้สึกตัว เธอกำลังนอนอยู่บนพื้นเลยอะ แล้วก็มือข้างหนึ่งของเธอถือแหวนสีทองไว้เห็นปะ อันเนี้ยเหมือนกับอยู่ในหนังแบบ สืบสวนสอบสวนเลยเนาะนะคะ อันนี้คือคำว่า come to แปลว่ารู้สึกตัวนะ ไม่ได้แปลว่าไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเท่านั้น มีความหมายอื่นด้วยนะคะ มาดูคำที่ 7 ค่ะ come in handy handy เนี่ยนะคะ มันเป็น adjective ใช่ปะ คำว่า handy เนี่ยมันดีมากเลยอะนะคะ มันหมายถึงคนที่แบบ คนที่อเนกประสงค์อะ <laughs> หมายถึงว่าแบบว่า เอ้ยแบบ อะท่อน้ำแตกก็ซ่อมท่อน้ำได้อะไรเงี้ยนะคะ เฮ้ยแบบไม่รู้ศัพท์คำนี้ไปถามเขาเขาก็ตอบได้ คือ handy เป็นคนที่อเนกประสงค์สารพัดประโยชน์ประมาณนั้น แปลว่าสารพัดประโยชน์นะคะ come in handy วลีนี้เลย แปลว่ามีประโยชน์ Something turns out to be useful จำคำนี้ไว้ค่ะ useful use แปลว่าใช้งาน ใช่ไหมคะ ใช้งาน อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย full เป็น adjective นะคะ แปลว่าเต็มไปด้วยอะเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยการใช้งาน มันแปลว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยใช้ได้ดีมาก มีประโยชน์มากๆ มันแปลว่ามีประโยชน์นะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ Don't throw that away. Don't throw that away. Throw แปลว่าขว้าง นะคะ Don't throw that away ถืออะไรไว้อะอย่าเพิ่งขว้างทิ้ง Throw away แปลว่าขว้างทิ้งนะคะ และ that ก็คือของสิ่งนั้น อย่าเพิ่งขว้างของสิ่งนั้นทิ้งจำได้ไหม Don't ตามด้วยกริยาช่องอะไรคะ ช่องศูนย์จำได้ไหม แล้วตัวมันนี้แปลว่าอย่าหรือแปลว่าห้ามนะ ห้ามทำอะไร อย่าขว้างของสิ่งนั้น It might come in handy มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ might บอก possibility นะคะ บอกความน่าจะเป็นบอกโอกาสที่จะเกิดนะคะ มันไม่ได้ชัวร์แต่มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นี่นะคะ อันนี้ก็คือ come in handy คราวนี้ค่ะมาดูโจทย์นะ ในช่องว่างควรจะเติมคำไหนดีนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ที่เอาไว้ทดสอบทุกคนว่าหลังจากเรียนมา 7 คำ สามารถเข้าใจได้ไหมว่าไอ้ช่องว่างตรงนี้มันควรจะเติมคำว่าอะไร We don't have any plans for the weekend. Why don't you blah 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 เติมสิคะ ไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ย หรือว่าจุดจุดหรือช่องว่างเนี่ยควรจะเติมอะไรดี ระหว่าง come in, come over, come on หรือ come to ถ้าจำไม่ได้กรอกลับไปเรียนตอนต้นใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยกลับมาทำข้อนี้ ทำแล้วตอบไว้ใน comment box ด้านล่างนะคะ กล่องความเห็นด้านล่างตอบไว้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสลิจะมาเฉลยให้สำหรับคนที่ตอบนะคะ เยี่ยมมาก มาดูต่อไปหน้าที่ 2 คำที่ 8 ค่ะ come across come across ดอกจันไว้ 2 ดวงเลย คำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อยสุดๆนะคะ ดอกจันไว้นะคะ เจอบ่อยมากๆ ปกติ come มันจะแปลว่ามา across มันจะแปลว่าข้ามใช่ไหมคะ แต่ว่ามาถึงตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามาข้าม มันแปลว่า to meet or find by chance by chance วงกลมไว้เลยนะ คำนี้นะคะสวัสดีจะบอกเลยว่าทุกคนจะต้องรู้จักเป็นคำที่ควรค่าแก่การรู้จักมากๆนะคะ คำนี้แปลว่าโดยบังเอิญนะคะ มันเหมือนกับคำว่าอะไรรู้ปะมันเหมือนกับคำว่า accident ที่แปลว่าอุบัติเหตุ และทำให้มันกลายเป็น adverb นะคะ เวลาอ่าน ตรงนี้จะออกเถอะนะคะ accidentally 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 นะคะ แปลว่าโดยบังเอิญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำไว้นะสองคำนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ She came across some old photographs in a drawer. Drawer แปลว่าลิ้นชัก หรือที่คนไทยชอบเรียกว่าเก๊ะ <laughs> นะคะ She came across came เป็นกริยาช่องที่2นะ คือเจอแล้วไง เจออะไร เจอรูป รูปอะไร รูปเก่า รูปเก่าอันเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ รูปเก่าหลายๆรูปนะคะ some เห็นป่ะ เวลาที่เราแปลนะคะ ประธาน กริยาใช่ป่ะ กรรม preposition นี่ แปลว่า เธอ เจอ เจออะไร เจอรูป เก่า บางรูป โดยบังเอิญ อย่าลืมคำ across ต้องมีคำว่า by chance เข้ามาด้วยนะคะ เจอในไหน เจอในลิ้นชัก ลิ้นหนึ่ง คือไม่ได้บอกว่าลิ้น ไม่ได้บอกว่าเกะไหน เจอสักเกะหนึ่งในบ้านของเธอนั่นแหละ เห็นไหมคะ อันนี้คือการแปลภาษาอังกฤษนะ มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เยี่ยมมาก come across แปลว่าเจอหรือพบโดยบังเอิญนะคะ ต่อมามาดูคำว่า come along ในความหมายแรกของคำว่า come along จะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า come on นะคะ ก็คือเร่งให้ทำอะไรบางอย่างนะคะ เร่งให้ทำอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น come along we are late already เฮ้ย มาเร็วๆ สายแล้วเนี่ย เห็นป้าสายแล้วนะคะ หรือในบริบทข้อที่ 2 ค่ะ to appear or arrive by chance เจออีกแล้ว คำนี้แปลว่าอะไรคะ โยงมาตรงนี้แปลว่าโดยบังเอิญไงจำได้ไหมนะคะเก่งมากทุกคนจำได้นะคะ <laughs> คือปรากฏออกมาหรือมาถึงโดยบังเอิญ คือไม่ได้คาดหมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น We waited half an hour for a bus.
เจอบุพบทเนี่ยขีดคั่นไว้เลยนะคะ เห็นป่ะ we ประธานใช่ป่ะ wait we waited half an hour for a bus พวกเรา รอ รออะไร รถเมล์คันไหนก็ได้มาสักทีเถอะ รอมานานหรือยัง half an hour ครึ่งชั่วโมงแล้ว half แปลว่าครึ่ง ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ Then เกิดอะไรขึ้น three นี่เป็นกริยานะ เออ อ่ะกริยา โอเค ดูนะคะ อ่ะกริยา then three อะไร เราพูดถึงอะไรล่ะคะที่รัก เราพูดถึง bus three buses came along at once จู่ๆมันแปลว่าจู่ๆนะ เออ อีกคำว่า come along เนี่ย มันแปลว่าจู่ๆก็ได้ จู่ๆจู่ๆมันก็มาพร้อมกันเลย 3 คันครับท่านผู้ชม at once แปลว่า ทีเดียวเลยอะ at once แปลว่าทันทีทัน แปลว่าทีเดียว at once นะคะ เออ ทีเดียวเลย มาทีเดียวเลย 3 คัน เห็นไหมคะ อ่ะ โอเค มาต่อกันที่ come by ค่ะ come แปลว่ามา by แปลว่าโดยใช่ป่ะ โอ้ยมาโดยอะไร มันไม่ใช่อย่างนั้น come by ในบริบทหนึ่งมันจะมีความหมายเหมือนคำว่าอะไรนะที่แปลว่ามาเยี่ยมอะอะไรนะคะ come อะไรนะ come อะไรคะ เก่งมาก come over come over นะคะ นั่นก็คือ to pay a short visit ไปหาไปเยี่ยมแวะ แวะไปหาอะไรเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Are you sure you can come by at 9 มาได้จริงเหรอ3 ทุ่มอ่ะ นะคะ นี่คือ come by หรือว่า come over จำไว้เลยนะนะคะ ออกข้อสอบบ่อยมากมากเลยนะคะ ต่อมา How did you come by that scratch on your cheek? How did เห็นปะพอเป็นประโยคคำถามต้องมี do does did มาช่วยเห็นไหมคะ ประธาน How did you come by come by อะไรอะ that scratch ไปได้มาได้ยังไงอะ scratch ตรงไหนอะรอยข่วนบนแก้มอะถ้าเกิดว่าเราแปล scratch ไม่ได้ ก็พูดแบบสาลี่ได้เลย เธออะเธอไปได้มาได้ยังไงอะไอ้ scratch นั้นอะที่อยู่บนแก้มของเธอ มันจะเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าเวลาที่เราทำข้อสอบเนี่ย เอาให้เราเดาความหมายโดยรวมได้ไปก่อนนะคะ แต่ scratch เนี่ยมันแปลว่ารอยข่วน รอยข่วนแบบขนแบบเหมือนกับข่วนเป็นเหมือนเล็บข่วนแบบนี้นะคะ scratch นะคะ เธอไปได้รอยข่วนบนแก้มนั้นมาจากไหนอะได้มาได้ยังไงอะเออ นะคะ ทีนี้ไหนๆก็มาสาลี่ติวให้แล้วเนาะ เราก็ต้องรู้สักหน่อยนะคะว่าคำว่า obtain เนี่ยมันแปลว่าได้มาใช่ปะมันจะมีความหมายเหมือนคำว่าทุกคนจดเลยนะคะ เออ หากระดาษมาจดเลยนะ get gain obtain Acquire แล้วก็ derive นะคะ บวกไปอีกตัวหนึ่งคือที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือคำว่า come by get gain obtain acquire derive get gain obtain acquire derive get gain obtain acquire derive come by come by แปลว่าได้มาได้มา เห็นไหมคะ ทุกคำนี้แปลว่าได้มา เพราะฉะนั้นจำเป็นเซตเลย เวลาที่เราไปสอบใช่ปะเราเห็นปุ๊บ สมมติเราไม่เจอคำว่า come by เราเจอคำว่า get เราก็รู้ เราเจอคำว่า obtain เราก็รู้นะคะ เยี่ยมมาก คราวนี้มาต่อกันที่คำที่ 11 ค่ะ come apart come apart แปลว่า แตก แตกหรือขาด หรือพัง แปลว่าอะไรก็ได้ที่มันแปลว่าแยกออกจากกันอะไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมอะนะคะ ประโยคตัวอย่าง I picked up the book and it came apart in my hand. Pick up ถ้า pick up คนจะแปลว่าไปรับนะคะจำไว้นะ Don't forget to pick up me in the evening. อย่าลืมมารับฉันนะ นี่ ถ้าบวกคนนะ มันจะแปลว่าไปรับคนนั้น ไปรับคนนั้นนะคะ แต่ถ้าบวกสิ่งของก็แปลว่าหยิบขึ้นมานะ หยิบขึ้นมานะคะโอเค I picked up the book and it came apart in my hand. ฉันก็หยิบหนังสือขึ้นมาใช่ป่ะ หนังสือมันก็ขาดออกจากกันในมือฉันเลยอะนะคะ พังเลยอะหนังสือขาดเลยนะคะอ่ะ คราวนี้ค่ะ มาดูคำที่ 12 come down with come down with คำนี้แปลว่าป่วย <laughs> ป่วยแบบเบาๆ ป่วยแบบไม่ได้รุนแรงนะคะ To get an illness that is not serious นะคะ serious เนี่ยนะคะ serious serious นะคะคำนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนไทยจะชอบใช้แปลว่าเครียดใช่ป่ะ แต่จริงๆ serious ไม่ได้แปลว่าเครียด serious ไม่ได้แปลว่าเครียด serious แปลว่าจริงจัง แปลว่า focused นะคะ แปลว่าจริงจังอะคนที่จริงจังไม่จำเป็นต้องเครียดจริงปะเพราะฉะนั้นมันจะมีความหมายบางความหมายที่คนไทยเอามาใช้แล้วมันคลาดเคลื่อนไปจากความหมายเดิม อันนี้ต้องระวังนะคะ มาดูตัวอย่างประโยค I think I'm coming down with the flu. เฮ้ยฉันคิดว่าฉันเป็นหวัดอะแต่คนที่พูดก็รู้ว่าคือนิดนึงอะชิวๆคนที่ฟังก็เข้าใจ เพราะว่าใช้คำว่า come down with นะคะ ก็คือแปลว่าป่วยแบบเบาๆ <laughs> ไม่ได้ป่วยหนักนะคะอ่ะโอเค มาดูคำที่ 13 ค่ะ come up against come up against แปลว่าเผชิญหน้าคำนี้เลยค่ะ ปกติเวลาเผชิญหน้าเนี่ยเรามักจะใช้คำว่า face นะคะ face ถ้าเป็นกริยา มันจะแปลว่าเผชิญหน้า ถ้ามันเป็นนาม มันจะแปลว่าหน้า เออ อันนี้จำง่ายไม่ยากนะคะเอาล่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน If you come up against difficulties ดูคำนี้นะคะ ถ้ามันเป็น adjective มันจะเป็นคำว่า difficult difficult นะคะ แต่พอเวลามันเติม y อันนี้เป็น adjective นะคะ แต่พอเวลามันเติม y นะ มันจะอ่านว่า difficulty มันจะกลายเป็นคำนามละ adjective เนี่ยมันจะแปลว่ายาก พอมันเป็นคำนามปุ๊บ โอ้โห สิ่งที่เต็มไปด้วยความยากมันคืออะไรคะ มันคือความยากลำบาก ความยากลำบาก หรือที่ภาษาไทยเขาเรียกกันว่า อุปอะไรคะ อุปสรรคไงนะคะ อุปสรรค If you come up against difficulties, let me know and I'll help out. บอกฉันเลยค่ะ ถ้าเธอเจออุปสรรค ถ้าเธอต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือความยากลำบากทั้งหลาย บอกฉันเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะคะ อันนี้ก็คือคำว่า come up against นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ come between somebody. Come between somebody. Between เนี่ยมันแปลว่าระหว่าง คำนี้ทุกคนต้องรู้นะคะ ระหว่าง ปกติมันจะระหว่างของสองสิ่ง เหมือนกัน อันนี้ก็ทำไมคะ ระหว่างคนสองคนไง come between somebody นะคะ มันก็คือ damage ทำลาย break นะคะ มันคือ break ทำลาย ทำลายอะไร A relationship between two people นะคะ people เป็นพหูพจน์ ถ้าอยากจะคนเดียว one people ไม่มีนะ มีแต่ one person อันนี้คือรูปเอกพจน์ของ people นะคะ To damage a relationship between two people นะคะ ก็คือไปแทรกกลาง ไปเป็นกขคงจไปเป็น A B C D ไปเป็นมือที่ 3 ไปสร้างความร้าวฉานให้กับชาวบ้านเขา ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I didn't want to come between a husband and wife. ฉันไม่ได้อยากจะเป็นมือที่ 3 ของสามีภรรยาเขาหรอกนะ นี่นะคะ โอเคป่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเซตคำว่า come นะคะ เป็นกริยาวลีที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ คราวนี้มาดูข้อสอบอีกสักหนึ่งข้อสอบนะคะ แล้วลองดูนะคะว่าจะเติมอะไรดี อย่าลืมตอบมาใน comment box แล้วเดี๋ยวสาลี่จะมาเฉลยท้ายคอมเมนต์ที่คุณตอบไว้นะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ I've never จุดจุดจุด anyone quite like her before. I've never จุดจุดจุด anyone quite like her before. จะตอบอะไรดีระหว่าง come across, come between, come along หรือ come apart ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วฟังสาลี่เข้าใจมากหรือน้อยยังไง ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวสาลี่จะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขการสอนของตัวเองนะคะ และเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ